ให้มีชีวิต คู่ครอง ถึงฝนจะตก น้ำจะนอง พี่ก็ไม่ต้อง นอนหนาว ทั้งต้นอ้อย ต้นกล้วย เอาเรามาช่วย กันแบกผมจัดงาน ครั้งแรก รับรองไม่แจก ซองขาว ขนมโก ขนมกง แล้วจัดลง ใส่กล่อง ไม่ต้องมีถาดมาลอง จะเสียเงินทอง เปล่าๆและผูกไทย ยืนเท่ ดูมีเสน่ห์อำนาจ วันนี้พระเอก เงินบาทเขามาในมาด เจ้าบ่าว ใครที่สวยๆมาช่วยกันห่อ ปีผ้าโซโร กองยาว
โหยโหยโหยโห
รางวัลนะครับด้านซ้ายครับ
ย โหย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  โหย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 
ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรักด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดก็อะไร
โหยโหยโหย
ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรักด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดก็อะไร
โหยโหยโหย
ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรักด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดก็อะไร
โหยโหยโหย
ขันหมากมาแล้ว
ร้องท่อนอื่นดูสิโอ้โหร้องอยู่ท่อนเดียวเนี่ย
กูกูซ้อมมาแค่นี้
อ๋อได้เนื้อมาแค่นี้
ได้แค่นี้เอาเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
มีเพลงอื่นไหม อ่ะเปลี่ยนเพลง
โมโหรี
เชื่อ
สายบัวสายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมาสายบัวสายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมาขอเดือนสี่แล้วไปแต่งเดือนห้าขอเดือนสี่แล้วไปแต่งเดือนห้าขันหมากจะมาให้น้องเตรียมตัวสายบัวสายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมาสายบัวสายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมาขอเดือนสี่แล้วไปแต่งเดือนหกขอเดือนสี่แล้วไปแต่งเดือนหก
ให้น้องเตรียมโคกพี่จะยกสากมา
ไป
รถขันหมาก
อโหสิกรรมให้พี่ด้วย
ประหลาด
ติดตามชมการแสดงนะครับตายก่อนแต่งนะฮะ ดูการแสดงคืนวันนี้ ฝันเมืองหลอกล่อลำพึงให้ออกนอกบ้านมาหมายใจที่จะประหารชีวิตลำพึงทิ้งเสีย ฝันเมืองยังเล่าความจริงให้ลำพึงได้รู้ว่าเหตุใดที่เขาทำแบบนี้
ที่พี่ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่เพื่อพี่ จะไม่รักเจ้า แต่นี่เป็นคำสั่งของพระองค์ท่านชัยสิทธิ์ เขารู้ความจริง ว่าลำพึงได้เสียเป็นผัวเมียกับพระองค์ท่านนรังสรรค์ ตอนนี้พระองค์ท่านนรังสรรค์ เขามีคู่มั่นคู่หมายอยู่แล้ว นี่เป็นคำสั่งของพระองค์ท่านชัยสิทธิ์ ให้พี่มาประหารลำพึงถ้าพี่ทำไม่ได้พี่ก็ต้องตายวันนี้พี่เขาฆ่าลำพึงเมียเคือง
พี่เมืองจ๋า อย่าทำร้ายลำพึงเลย ลำพึงกำลังจะมีลูก
จำเป็นจะต้องฆ่าลำพึงที่ต้องตายก่อนแต่งซะแล้วผู้ชมที่เคารพครับ
ไอ้เมืองตื่นตันสุดกันน้ำตา จะต้องเข่งคา พี่ข้า เป็นมัจจุรา มารา ใช่พี่นั้นยัง ทำราย พี่คงต้องเด็ด หัวดึงขอให้ รำพึง อภัย ลำพึง ถ้าพี่ไม่ทำ พี่ก็ต้องโดนประหารชีวิต โอ้โหสิกรรมให้พี่ด้วย อย่าหาว่าพี่เป็นคนเห็นแก่ตัวเลย
ไม่มี แล้วพี่ขวัญเมือง ยอมให้พี่เคืองเห็นค่า สุดแสนอนาถในวาสนา ชาติใหม่ค่อยมา พบใหม่ ชีวิตคงจบ ครบจุด รักพึ่ง ยอมหยุด หายใจ ถ้าทุกอย่างมันเป็นเพราะเหตุเพราะรำพึง รำพึงยอมตายเพื่อพี่ก็ได้
ผมเมื่อดาบหาง กับยังคิด ได้ดวงจิต ขัดข้อง จะฆ่าหนึ่ง ตายถึงสองเจ้ากรรม รังท้องกำลังใส จะฆ่าลูกเขา ที่อยู่ในครรภ์ บาปถึง อนันตริยกรรม ทำไม่ได้ใจ ไม่ดำไอ้เมืองคงทำไม่ได้ รำพึงพุ่มพวง น้ำตาร่วงพลอย ที่คง ต้องปล่อยเจ้าไป ฟังให้ดีลำพึง หนีไปให้ไกล อย่าให้มีใครเห็นที่จะกลับเข้าไปในเมืองที่จะยอมตายแทนเอง
พระคุณท่านนี้ฉันจะไม่ลืมไปจนชั่วชีวิต
ระวังเนื้อระวังตัวด้วย กลับไป ไอ้ขวางเมืองคนนี้ ก็ต้องได้รับโทษ ก่อนจะตาย จะกลับไปบ้าน กลับไปหาสมรน้องสาวเป็นครั้งสุดท้ายดีกว่า
กลับมาถึงสมรวันนี้เป็นวันแต่งงานของสมรแล้วนะครับผู้ชมที่เคารพ
สวยไหม ฉันสวยไหมสวยหรือยัง
สวยสิ
พี่ไพเขาจะชอบไหมชุดเนี้ยดูสิกว่าจะตัดมาได้นะตั้งนานเนี่ย
ยิ้มหน้าบานใช่ไหม
สวยไหม
นี่ มึงบ้าหรือเปล่าไอ้สวยนะมันก็สวยแต่ใครที่ไหนฮะเขาใส่ชุดแต่งงานสีดำกันฮะ
โอ้โห ยุคนี้สมัยนี้แล้วพี่ก็ยังหัวโบราณอยู่นั่นแหละ
เรา
เขาบอกกันว่าชุดสีดำเนี่ยนะเปรียบเสมือนกับว่าเป็นความรักอมตะฉันน่ะใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กถ้าเกิดฉันได้แต่งงานชุดเจ้าสาวของฉันต้องเป็นชุดสีดำเพราะความรักของฉันน่ะจะได้อมตะแล้วก็ตลอดกาล
อ่ะอ่ะ เอาเถอะ
นะ
ลูกผู้หญิงเราเนี่ยแต่งงานได้ครั้งเดียวในชีวิตมึงอยากทำอะไรก็เรื่องของมึงเลยพี่ดีใจด้วยนะที่น้องสาวของพี่ได้สมหวังกับความรักสักที
ใช่ จ้ะ
เห็นไหมล่ะฉันบอกแกแล้วให้มันไปบอกรักแต่แรกนี่ไม่มีผัวมานานแล้วใครชอบ
โอ้
เจ้าเมืองก็เดินทางกลับมาบ้าน
ก็เหมือนน้องกูซะทุกคนเหรอวะ
หลวมไหม
มาหาสมรน้องสาว
หลวมเนาะ
เป๊ะเลย
ร่ำลาเป็นครั้งสุดท้ายเพราะเขาจะต้องกลับไปถูกประหารชีวิต
สมร
พี่เมือง
แล้ว
อ้าว โหไม่เจอ
พี่คิดถึงเองเหลือเกิน
โอ้โห ฉันรอพี่ตั้งนานแน่
วันนี้พี่ได้กลับมาบ้านมาหาเอง
อืม
นานๆทีจะเจอน้องคิดถึงน้องว่าแต่ผู้คนมากมายที่บ้านเราจะมีงานอะไรกันเนี่ยน้อง
จ้า
แกนี่ไม่รู้หรือไงฮะก็วันนี้น้องสาวของเราเนี่ยกำลังจะแต่งงานนะพี่
ใช่
เองจะแต่งงานแล้วเหรอเนี่ย
ฉันส่งข่าวไปแล้วพี่ไม่ได้รับข่าวหรอหรือ
พี่ยังไม่รู้เรื่องเลยแต่พี่ก็ดีใจสมรน้องพี่จะได้เป็นฝั่งเป็นฝา
แก ปากแกบอกว่าดีใจแต่หน้าแกน่ะมันไม่ใช่เลยนะแกเป็นอะไรหรือเปล่าวันนี้
พี่เดินทางมาไกลพี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยพี่หิวข้าวเอ็งสองคนเนี่ยช่วยไปหาอะไรให้พี่กินหน่อยได้ไหม
อ๋อถ้าอย่างนั้นได้เลยฉันทำแกงส้มกับปลาสลิดทอดให้เดี๋ยวฉันไปเอามาให้กิน
เอ็งรู้ใจพี่นี่พี่กำลังอยากกินอยู่พอดีเลย
อ๋อรู้ใจอยู่แล้ว
ฉันไม่ยุ่งนะเดี๋ยวชุดฉันเลอะหมด
สมร
จ้า
ขึ้นมานั่งกับพี่ข้างบนดีกว่าน้อง
นี่ ไม่เจอตั้งนานพอเจอหน้า แววตาพี่เนี่ยมันบอกได้ฉันน่ะเป็นน้องพี่ฉันรู้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าในเมืองเนี่ยมันเครียดมากเลยหรือไง
แต่พี่แปลกใจอยู่อย่างหนึ่ง
แปลกอะไรอ่ะ
เองจะแต่งงานทั้งที พี่ดีใจเองจะได้เป็นฝั่งเป็นฝา
จ้ะ
มีคู่ครอง พี่ก็หมดห่วง ทุกวันนี้ที่พี่ห่วง ก็ห่วงเองอยู่คนเดียวแต่จะแต่งงานทั้งที บ้าหรือเปล่าหมอเนอะ
ทำไมอ่ะ
คนจะแต่งงานเจ้าสาวเนี่ยก็ต้องใส่ชุดที่สวย สีแดงสีขาวสีชมพูใครโดนจิตโดนใจให้เองใส่สีดำเนี่ย
จะบ้าเหรอพี่นี่ก็อีกคนนึงหัวโบราณเนี่ยแกเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็ฉันเนี่ยนะใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าชุดสีดำเนี่ยเขาเปรียบเสมือนว่าเป็นความรักอมตะ ฉันหวังเอาไว้ว่าถ้าเกิดฉันได้แต่งงานชุดเจ้าสาวของฉันเนี่ยต้องเป็นชุดสีดำเท่านั้นความรักฉันเนี่ยจะได้อมตะแล้วก็ตลอดกาลไง
ความคิดเอง ใครก็ห้ามเองไม่ได้
แกเป็นอะไรเนี่ยแน่
เองจะได้แต่งงานเองมีความสุข
ทำไม
แต่เองรู้หรือเปล่า วันนี้มันเป็นวันสุดท้าย ที่พี่จะได้เห็นหน้าเองพี่จะได้อยู่กับเอง
ฮะ
พี่ได้รับคำสั่งจากพระองค์ท่านชัยสิทธิ์ ให้มาประหารชีวิตลำพึง ลำพึงนะเองจำได้หรือเปล่า
ฉันได้
หญิงบ้านทุ่งทานตะวัน เขาไปได้เสียเป็นผัวเมียกับพระองค์ท่านนรังสรรค์ แต่พระองค์ท่านนรังสรรค์เขามีคู่มั่นคู่หมายอยู่แล้ว พระองค์ท่านชัยสิทธิ์ผู้เป็นพ่อ เลยสั่งให้พี่ขวัญเมืองคนนี้ มาฆ่าลำพึง แต่หมอเลย พี่ทำไม่ได้ เองก็รู้ ว่าลำพึงเนี่ยมันหน้าตาคล้ายกับเอง ถ้าพี่ฆ่าลำพึงตาย มันก็เหมือนพี่คนนี้ฆ่าน้องสาวตัวเอง ที่สำคัญ ลำพึงมันกำลังท้อง ถ้ามันตาย มันก็ไม่ได้ตายคนเดียว เด็กที่อยู่ในท้องที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยก็ต้องตาย
พี่เมืองแล้วถ้าพี่เมืองกลับไป พี่เมืองจะไม่เดือดร้อนหรอกเหรอ
พี่ปล่อยลำพึงไปแล้ว ถ้าพี่กลับไปขึ้นเฝ้า พี่ต้องโดนพระองค์ท่านชัยสิทธิ์ประหารชีวิต
จริงเหรอเนี่ย
สมร เอ็งก็ร้องไห้นะน้อง
พี่เมือง
คนเรามีเกิดก็ต้องมีตาย ถ้าพี่ไม่อยู่แล้ว เอ็งดูแลตัวเองดีๆนะน้อง
อย่าสิ มันต้องมีทางรอดเราต้องมีทางแก้ไข
ที่พี่กลับมาบ้าน พี่มาสั่งเสียน้อง อยากจะมาอยู่กับน้องเป็นวันสุดท้าย อยากจะมากินข้าวด้วย เดี๋ยวพี่จะไปอาบน้ำอาบท่า เดี๋ยวถ้าสองคนนั้นเขาเตรียมสำรับอาหารเสร็จแล้ว พี่จะออกมากินข้าวกับเองนะ ไม่ต้องร้องนะ หมอน
จ๋า
เดี๋ยวพี่จะเข้าไปข้างใน นี่เป็นพระแสงของพระองค์ท่านชัยสิทธิ์ พี่กลัวมันจะหาย เพราะมันเป็นของสำคัญ ดาบเล่มนี้ เขาสั่งให้พี่เอามาประหารชีวิตลำพึง แต่พี่ทำไม่ได้ พี่ฝากไว้กับเองด้วย อย่าชักมันออกมานะ มีดมันคม เดี๋ยวมันจะบาดมือ เลือดตกยางออก วันนี้เองจะแต่งงานเดี๋ยวมันเป็นลางไม่ดี แต่เองฟังพี่ให้ดีนะหมอ วันนี้วันแต่งงานเองเองจะออกไปนอกบ้านนะ
ทำไม
อย่าไปเที่ยวอย่าไปเล่นที่ไหน คนในเมืองนะ เขาตามหาลำพึงกันทั่ว เดี๋ยวทหารมันเห็นหน้าเอง มันจะคิดว่าเองเป็นลำพึงนะหมอ
พี่เมือง พี่เมือง ทำไมพูดแบบนี้
ลำพึงกับสมร หน้าตาเหมือนกันผู้ชมที่เคารพครับถ้าตายแทนก็คงจะแทนกันได้ และอะไรจะเกิดขึ้นในฉากนี้ติดตามชมการแสดงนะครับ
เหมือนยมโทษ พูดทิ้งท้าย ทำให้ หัวใจ รันทด น้ำตาไหล ใจสลด เหมือนอนาคต จะลง ยอมตายเป็นผี เพื่อพี่ รัก ก็สุดจะหัก ใจห่าง เพราะเป็นพี่ ชาย น้ำใจงามยอมตายเพื่อความ เหมาะสม เอามีดจ่อ ที่ดวงใจ สมร ยอมตายก่อนแต่ง เสมือนมีเบอร์ มาสาปแช่ง สมร หมดแรง เสียลม ขอยึดเอาลม ฟังศพ เป็นที่ สงบ อารมณ์
สมาน
ฉัน ฉันฉันฉันยอมพี่นะ
ไอ้ทำแบบนี้ทำไม สมาน
ฉันฉันฉันยอมพี่ ฉันยอมนะ
ตายก่อนแต่งซะแล้วครับสมร